เขาเขียนว่าก๊อก19นะ Gen 5 นะครับ ขนาดนี่1ต่อ1อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าขนาดมันประมาณก๊อก17เลยแหละ นะครับ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นี่เป็นไฟฟ้านะครับ มีครบทุกระบบเลยนะครับ แต่มันต้องมาพร้อมกับตัวนี้ และต้องใช้คู่กันนะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเป็นแบบในตัวอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟฉายด้วยกดปุ่มตัวนี้ นี่ ไฟฉายตัวนี้เลนส์มันจะเหมือนกับเป็นลูกแก้วเนี่ยเหมือนเลนส์โปรเจคเตอร์ไฟรถไฟหน้ารถยนต์อะนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย จะเป็นขาที่ไปเชื่อมกับตรงนี้ ซึ่งมันก็จะมีตัวล็อกตัวนี้เรากดเข้าไป แล้วก็สไลด์เข้าไปล็อกเนี่ยก็จะอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้มันก็จะมีระบบการทำงานนะครับ มีระบบ safe อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ ยิงทีละนัด semi นะครับ safe ก็คือไม่ทำงาน แล้วก็ยิง auto นะครับ มี blowback ด้วยให้ดู ตอบสนองดีนะครับไกลอะดูดิเนี่ยกดนิดเดียวเนี่ย เห็นไหมนิดเดียวเองนะ อ่ะเดี๋ยวรัวๆให้ดู นะได้อยู่นะครับ ลงมาข้างล่างปุ๊บยิงรัวนะครับ ได้อยู่นะครับ แรงดีเดี๋ยวได้อยู่มันอยู่ครับผม เนี่ย <laughs> เร็วชิบหายเลยนะครับผม มีระบบเรียกกระสุนด้วยนะเดี๋ยวอันนี้ครับ นี่เป็นแมกกาซีนไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับ ให้มา2แม็กนะครับในชุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดใส่กระสุนจากตรงนี้ด้านหลังเห็นไหมครับ ตัวนี้นี่เปิดใส่กระสุนจากตรงนี้ คือเรียกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ต้องเอาแม็กออกอะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ การเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็คืออยู่ที่ไฟฉายนะครับ นี่ เราจะเห็นในตัวร่องขาเนี่ย2ชิ้นเนี่ยมันอยู่ข้างบน ซึ่งก็จะเข้ากับร่องขาตัวชาร์จอยู่ข้างบนเหมือนกัน เสียบเข้าไปปุ๊บ ตอนชาร์จเนี่ยไฟจะเขียวแดงกระพริบนะครับ ไฟจะกระพริบ ถ้าเต็มแล้วไฟมันจะเขียวค้างอย่างเดียวนะครับ ไม่กระพริบอ่ะ อันนี้ ว่ากันไปนะครับ ตอนดึงสายเนี่ย อย่าไปดึงที่ขั้วสายมันนะครับ ดึงที่ตรงนี้เขาทำไว้ให้แล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเอาเป็นแม็กสั้นดูก่อนนะครับ มีระบบเรียกกระสุน เราไม่ต้องดึงค้างเลยนะ เราดึงปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแผงวงจร มันจะประมาณ3วิได้ครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงใกล้ๆกับตัวนี้นะครับ เสียงใกล้ๆนะครับผม มันจะได้ยินเบาหน่อย เห็นไหมผมดึงครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวก็คือ ไม่ได้ดึงค้างแบบเรียกกระสุนเหมือนพวก M4 พวกอะไร ดึงครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยเลย มันก็จะทำงานอยู่ประมาณ3วิโดยประมาณนะครับ ยิงไปครับ อ่ะ นี่ นี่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 เฮ้ยมันอยู่ เหมือนยิงรัวแต่นิ้วเร็วๆ แต่ว่าแม็กเนี้ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือแม็กแรกเท่านั้นที่มันใส่ได้โคตรจะน้อยเลยนะครับ เพราะไอ้ช่องตรงเนี้ยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปเกลูกมันหล่นออกมาบายนะเนี่ยในนี้มันไม่มีกระสุนเลยนะครับเนี่ยเขย่าไม่มีแล้วคือแมกกาซีนแม็กสั้นเนี่ยมันทำมาให้ยิงได้ประมาณผมว่าครั้งแรกนะ ไม่เกิน5หรอกนะครับเพราะที่เหลือมันอยู่ในรูนี้หมดเลย ฉะนั้นเวลาเราเล่นเสร็จอะเราอย่าลืมนะเราอย่าลืมว่ายิงไปเงี้ยยิงเพื่อให้ลูกกระสุนมันไหลออก เห็นไหมเนี่ยมันค้างอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยนี่หลายนัดแล้วนะเห็นไหมฮะ ที่อยู่ในนี้นะอยู่ในชุดท่อยิงตรงเนี้ยยิงจนกว่าท่อยิงมันจะใสอ่ะแบบว่ามองแล้วมันจะดูในเนี้ยอาจจะไม่เห็นแต่มองดูมันจะใสๆแต่ถ้ามันทึบๆเนี่ยไม่ได้ ยิงจนกว่ามันจะแบบว่าเห็นว่าท่อยิงในเนี้ยมันใส ก็คือลูกจะไม่มีค้างอยู่ในนี้ฉะนั้นลูกที่ค้างอยู่ในชุดเนี้ย ค่อนข้างเยอะผมเดาว่าน่าจะประมาณเป็น10อะ ที่ค้างอยู่ในนี้นะท่อส่งตรงเนี้ย ส่งจากตรงเนี้ยเผลอๆจะไปถึงตรงนี้เลยซึ่งยาวมากๆนะครับเนี่ยท่อยิงชุดนี้แค่นี้แหละแต่ท่อยิงท่อส่งตรงเนี้ยที่โอ้โหดูดิยาวขนาดนี้ฉะนั้นแม็กสั้นน่ะ ได้แค่นี้แหละแต่พอแม็กยาวปุ๊บแม่งโคตรมันเอาดึงใหม่นะเหมือนเดิม3 วิเดินมานะครับอ่ะเดี๋ยวยิงทีละนัดไปก่อน ขอยิงรัวปรับลงมานะครับนิ้วเดียวนี่ได้นะนี่ขนาดผมนิ้วสั้นนะถ้านิ้วยาวเนี่ยเผลอๆเนี่ยไปแปะถึง semi ดูนะเนี่ยแล้วก็ปัดลงปัดขึ้นได้เลยนะเห็นไหมปัดลงปัดขึ้นได้แล้วก็ปัดไปตรงกลาง safe เนี่ยปัดลงยิงรัวนะครับผม โอ้โหโคตรสะใจ นี่เฮ้ยแม่งโคตรเร็วอ่ะว่าเร็ว F4 เร็วเลยผมแม่งกินขาดอ่ะ เร็วจริงๆว่ะนะครับไปเดี๋ยวให้ดู FPS กันหน่อยเนอะเร็วจริงๆนะครับ เห็นไหมเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่ยิงไป32นัดเลยนะครับผมเฉลี่ยอยู่ที่112นะครับแล้วก็ เต็มที่ก็คือประมาณ122 125น่าจะดีดไปได้ถึง125แหละนะครับเพราะว่ากระสุนเราเพิ่งแช่ได้ไปอาจจะโตเต็มที่ได้อีกนิดนึงคือถ้ามันเต็มท่อมันจะแน่นกว่านี้อีกนิดนึง นะครับเหล็กก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้ายิงอัดๆไปเลยเนี่ยผมว่าเจ็บนะเพราะว่ามันเร็ว อุ้ยเจ็บว่ะ นะครับผม มันความแรงอ่ะมันไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่มันรัวไงมันหลายหลายทีเนี่ยโอ้โหเอาอยู่นะเอาอยู่นะครับหลายนัดเมื่อกี้กดไปแป๊บเดียวนะ32นะแล้วดูดิ เห็นไหมยังมีได้อีกอ่ะ เนี่ย แม็กซันเนี่ยไม่ตอบโจทย์แต่เท่แต่แม็กกลมมันโคตรจะเท่จริงๆอัดเข้าไป นี่ โอ้เยอะนะเผลอๆจะเป็นร้อยนะ เนี่ย ยังไม่หมดนะครับผม มัน โอ้โหมันจริงๆว่ะ เนี่ยหมดแล้วเห็นไหม คือถ้าเป็นแม็กกลมเนี่ยโอ้มันยิงได้โคตรโหดเลยนะครับแล้วแม็กเนี่ยมันจะถ่วงเหล็กมานะแล้วปลดแม็กก็เหมือนกับปืนพกทั่วไปกดตรงนี้นะครับนี่ มันจะไม่ไหลลงมาเท่าไหร่หรอกเพราะมันเอียงเดี๋ยวลองดูนี้บ้างนะอันนี้บ้างนะ ไหลไหม ไม่นะครับต้องดึงลงมานิดนึงกดค้างแล้วก็ดึงลงมานิดนึงแต่แม็กสั้นมันเท่จริงนะ แต่ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกก็คือว่ามันค้างอยู่ในชุดเนี้ยเยอะนะครับเนี่ยเวลาเราเลิกเล่นเสร็จอ่ะเราต้องยิงไปนิดนึง เพื่อเขย่าให้ไอกระสุนเนี่ยมันออกมาด้วยนะครับ เพราะมันอยู่มันค้างอยู่ในนี้เยอะอ่ะเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มองไปนะเราจะเห็นรูตรงนั้นนะ รูท่อชุดเนี้ย เดี๋ยวนับนะจากตรงเนี้ยขึ้นไปนะตรงเนี้ย แล้วชุดยิงจริงๆอ่ะที่กระบอกสูบน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันน่าจะมาถึงตรงนี้นี่ แล้วตรงเนี้ยชุดเนี้ยที่สามารถลูบได้เนี่ย เผลอๆจะโค้งมันอย่างนี้เลยนะเผลอๆเนี่ยจะโค้งมาอย่างนี้ ผมไม่ได้ถอดดูนะครับ แต่เดาเอานะครับ เพราะว่าเวลาลูกมันไหลออกมาน่ะ โอ้มันอยู่6-7 นัดอะเกิน 6-7 นัดฉะนั้นแล้ว แม็กเนี้ยจึงเป็นแม็กที่เหมือนกับเอาไว้สวย นี่สวยนะครับ แต่ถ้าจะยิงให้ได้เยอะนะครับ ก็คือ1เราเอาแม็กกลมนะใส่เข้าไปก่อน แล้วกดดึงกระสุนใช่ไหมครับ อย่างนี้แล้วพอกระสุนมันเข้าไปในชุดนี้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็เปลี่ยน เอาเป็น แม็กเนี้ย มายิงแทนต่อ เพราะว่าลูกที่ค้างอยู่ในชุดนี้มันเข้าไปแล้วไงและลูกที่เหลือจากตรงเนี้ยมันก็จะยิงออกไปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะอันนี้นะครับผมเอามาใส่แล้วนะผมจะใส่นี้เข้าไปก่อน แล้วก็ดึงเรียกกระสุนเข้าไป เพื่อให้ลูกมันไปอยู่ในนี้เสร็จแล้วเราจะหงายแม็กนะเราจะหงายไม่ให้ลูกมันไหลไงเราจะหงายไว้ปั๊บอ่ะลูกมันหล่นมาจากแม็กใช่ไหมครับเอาเนี้ยใส่เข้าไปเลย ปั๊บคือเราเอาแล้ว ปุ๊บ อ้าวลูกมันค้างแตกแป๊บนึงนะครับอ่ะเนี่ยเราเอาใส่เข้าไปเลย แล้วก็ เราจะยิงได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวลองอันนี้เป็นเซมิใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอมันหมุนขึ้นมาก่อนนะตัวแม็กเนี่ย2แล้วนะ3 4 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 4 15เห็นไหมได้เยอะขึ้น เนี่ยหมดแล้วนะครับคือ อันนี้กระสุนมันแตกนะครับเนี่ยเขย่าไม่มีอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับคือไม่มีอีกแล้วนะครับสรุปก็คือนี่ไงเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยลูกมันอยู่ในนั้นเห็นไหมสีส้มนะครับน่ะสีส้มเห็นอยู่ในนั้นคือว่า อย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะต้องทำสูตรตามที่ผมบอกคือเอาแม็กเนี้ยใส่เข้าไปแล้วเรียกกระสุนเข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะค่อยเอาแม็กสั้นเนี่ย ใส่แล้วไปยิงเลยนะครับมันจะยิงได้เยอะกว่า คือเราอะต้องการให้ลูกมันค้างอยู่เนี้ยแป๊บหนึ่งนะครับไม่นั้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้แม็กสั้นเนี่ยแทบจะยิงได้แค่ 5-6 นัดเท่านั้นแหละแล้วก็หมดนะครับ ไหนเรียกกระสุนมาหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ยิงรัวนะครับอันนี้กดเร็วๆ โอ้โหได้ว่ะนะครับผมเดี๋ยวยิงไปดูเดี๋ยวยิงรัว นี่ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่โอ้โห นี่จอห์นวิกภาคใหม่กำลังจะมาไม่รู้99จะมาด้วยหรือเปล่า โอ้โหสะใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวให้กระสุนมันนองน้ำให้ดูนะยิงจนหมดไปเลยนะ1 2 3 84 รวมไอ้ที่ยิงไปก่อนนั้นที่ไม่ได้นับยิงรัวนั่นน่ะ100ขึ้นอ่ะผมว่าอ่ะ100ขึ้นนะครับเพราะว่ายิงแป๊บเดียวมันก็เกินแล้วนะครับยิงแป๊บเดียวแป๊บเดียวยิงความเร็วขนาดนี้นะ แป๊บเดียวก็30กว่าแล้วครับ เนี่ย โอ้โหเฮ้ยใช้ได้นะครับ ตอบสนองดีด้วย เนี่ย โอ้ยอันนี้มัน safe อ่ะเนี่ยนะ ไกค่อนข้างจะนิ่มดี นะครับ ไกนิ่มเลยแหละ โอ้ตอบสนองดีนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับก๊อก19มีแค่สีนี้นะครับผมแล้วก็มี2แม็กให้ด้วยแม็กค่อนข้างจะหนักเหมือนจะถ่วงเหล็กมานะครับแม็กสั้นก็เหมือนจะถ่วงมานะครับตัวปืนไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ ก็โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคมีไฟฉายให้เล่นด้วยนี่กดตรงนี้นะครับยิงเร็วโคตรๆระบบครบเรียกกระสุนได้ยิงทีละนัดได้ยิงรัวได้ความแรงเอาว่าถ้ายิงอัดๆเข้าไปนะเจ็บเพราะมันหลายนัดจัดแต่มันนับไม่ทันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ